ยงละเริ่มลำเอียงเพราะรักละ เพราะมันมีความลำเอียงก็เกิดจากความหลงเนี่ยมันนำมาซึ่งทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราดูว่าไอ้โมหะแม้จะเป็นเรื่องดีนะหลงไหลได้ปลื้มในครูบาอาจารย์สุดท้ายก็นำไปสู่ความทุกข์อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะละความทุกข์ทั้งหมดต้องละทุกเรื่องออกให้หมดแม้แต่ความสุขก็ต้องละ ละให้หมดเหลือไว้เพียงกุศลอย่างเดียวคือการมีสติรู้อยู่กับปัจจุบันขณะคือรู้อยู่กับกายลมหายใจพุทโธกลับมาอยู่ที่เดิมหรือรู้อยู่กับธรรมคือพิจารณาไปตามความเป็นจริงว่าอารมณ์ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้เป็นอารมณ์แห่งความหลงไหลได้ปลื้มบุคคลใดคนหนึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยล่มจมล้มเหลวกับอารมณ์นั้นเพราะทำให้เราเกิดโทสะก็ได้ทำให้เราเกิดราคะก็ได้ ความหลงเนี่ยเกิดได้ทั้งโทสะและราคะ ราคะคือความกำหนัดย้อมใจกับบุคคลนั้นก็เกิดขึ้นได้ อย่างสีกาอีกากีกอฟเนี่ย นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมก็เกิดจากความหลงหลงในเงินทองสุดท้ายก็ไปทำเลวทำชั่วฉ้อฉลฉ้อโกงต่อการไปลักทรัพย์ไปเอาเงินพระไปทำความชั่วความเลวกับพระ จนกระชากพระออกจากฐานะพระจนปาราชิกขาดจากความเป็นพระไปนั่นก็เพราะความหลงนำไป สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันมาจากความหลงแต่เรามองไม่เห็นมันไอ้ตัวหลงนี่น่ากลัวที่สุดจะบอกให้เพราะเราคิดว่ามันเป็นกุศลแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่มันเป็นอกุศล
เมื่อกี้ยังคุยกับแฟนว่าเอ๊ะทำไมมีความรู้สึกมีความสุขจังก็ยังเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีอ๋อเป็นสิ่งที่เราต้องละ
สุข ต้องละทั้งหมดอะสุขเดี๋ยวก็ดับ โอ้ยพอเราจะกลับเอาเราหมดแล้วความสุขเอาละเห็นไหมดับไปแล้วทุกเกิดทันทีเลยแทนที่เลยว่าไม่อยากกลับเลยไม่อยากไปเลยอย่างบางคนไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ไปเที่ยวอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง หรือเที่ยวอยู่เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ทำงานอีกแล้ววันอาทิตย์จะเริ่มอะไรละไม่อยากกลับเลยอยากอยู่ต่อไม่อยากทำงานเลยอยากเที่ยวต่อเนี่ยโมหะเกิดแล้ว มันหลงในการที่เราจะไปเที่ยว ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วเราไม่อยากไปอยากอยู่ต่ออยากเที่ยวทะเลต่อจะหมดวันแล้วเหรอเนี่ยความหลงที่มันติดอยู่กับไอ้ตัวที่มีความสุขอยู่อย่าคิดว่าความสุขเนี่ยมันเป็นกุศลอย่างเดียวนะ เคยเห็นบางคนโกหกคนคนหนึ่งแล้วเห็นอีกคนหนึ่งนั่งยิ้มอุ้ยมีความสุขจังเลยที่เราโกหกเขา แล้วเราโกหกเขาเพราะว่าเขาสบายใจอุ้ยดีใจเลยจะได้ทำบุญเนี่ยหลงละหลงคิดว่าการโกหกนั้นทำให้เขาสบายใจแต่ความเป็นจริงเรากำลังสร้างเหตุของการไปนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย หลอกเขาให้เขามีความสุขแต่ความเป็นจริงคือเรากำลังหลอกลวงเขาอยู่ เนี่ยมาสร้างโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่มีเจตนาทำ 100% เลยแต่แค่ไม่รู้ตัวว่านั่นเป็นความหลง ที่เรากำลังทำอยู่ อย่างบางคนหลงกับการแบบลักทรัพย์อ่ะชอบมากติดแบบมีความสุขทุกครั้งที่ลักทรัพย์จะมีความสุขมากชอบในการลักทรัพย์ชอบในการสะสมของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตนเองสะสมเก็บไว้บางคนไปตามร้านอาหารอย่างเงี้ยชอบเก็บไอ้นั่นไอ้จานรองแก้ว ไอ้กระดาษรองแก้วอะไรรองแก้วขโมยใส่กระเป๋าไว้กลับบ้าน มันขโมยเพราะอะไร กลับเราจะเอาดีจะได้ทำปลอดภัยจ้ะนี่มายังไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟฟ้าที่ตลาดมีนค่ะ
อ๋อตรงนี้มีรถรับส่งอยู่ใช่ไหมมีรถซาเล้งไปส่งหน้าปากซอยโอเคเดินทางปลอดภัยจ้ะ
มาเสาร์หน้า
จ้ะออกมาได้ทุกวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เดินทางปลอดภัยจ้ะอนุโมทนา กินข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะค่อยกลับนะ
พอเดือนหน้าก็มาไม่ได้ต้องทับรอบ
อ๋ออาทิตย์นี้ก็ไม่ได้มาทั้งเดือนพักตา
ค่ะจะต้องหลังจากวันที่2ก่อน
อ๋อ
ไปหมอสิงห์ก่อน
อ๋อเขาไปทำตาโอเคโอเคจะได้ทำปลอดภัยจะอนุโมทนาจะสาธุ
น่าจะเหนื่อย
กินข้าวแล้วเหรอ ลงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมาถามใหม่ คนอื่นจะได้ฟังด้วย ไปพักกินข้าว
อาจารย์ขออนุญาต คือ ฝันร้ายแล้วเนี่ยอาการ panic
พี่ขอบคุณครับ
มันขึ้น
เดี๋ยวก่อน
ระหว่างที่ panic มันขึ้นนะ
จะกลับยัง
ยังค่ะ
รอถามทีเดียว
รอก่อน
อย่าถามไม่นี่มันไม่มีใครฟังไม่เกิดประโยชน์เดี๋ยวค่อยถามทีเดียว
เดี๋ยวรอหลัง
จะพักด้วยเรื่องของเรื่องไม่ได้พักกทีเนี่ย
พักเที่ยงครับ
พักสัก30 นาทีก่อน แก้แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นต้องมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตให้ชัดเจน ไม่งั้นสุดท้ายแล้วปัญหามันจะเกิดขึ้นอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันในการเปิดเผยหลักคำสอนพระเจ้า ปกป้องกันอาจารย์งงมากเลยรู้ว่าสอนธรรมะพระเจ้าถูกต้องแต่ปกป้องหมอดูอย่างเงี้ยปกป้องศาสตร์วิชาการพยากรณ์ทำนายทายทักแต่นี่มึงจะปกป้องหลักอริยสัจ โอ้ยไอ้กูอยากจะด่า
คนที่มีโอกาสได้บวชเข้าไปได้ไปเรียนพระไตรปิฎกแล้วแทนที่จะได้ใช้ความรู้นั้นมาสอนคนให้ถูกต้อง กลับผิดซะเองอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ก็นั่นน่ะ
น่ะค่ะ
ก็สอนถูกแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็ชั่วอยู่ดีอ่ะ
ใช่อะค่ะ
ก็ดูสิก็สอนถูกกันทั้งนั้นเป็นระดับด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ปท7ปท9กันน่ะสอนถูกทั้งนั้นน่ะ
แต่ทำ ปฏิบัติไม่ได้
แต่สุดท้ายมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะมันไม่รู้ มันปฏิบัติไม่ได้แล้วจะเอาอะไรไปสอนใครได้ มันสอนก็ไม่มีกำลังสุดท้ายแล้วมันต้องเน้นที่การปฏิบัติสอนผิดสอนพลาดสอนค่าสอนเครื่องเป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่ให้สอนถูกตามตำราขนาดไหนก็ไม่ได้หมายความว่าตำราต้องถูกต้อง 100% มันเป็นฐานะที่เป็นมาไม่ได้ใครยึดมั่นถือมั่นว่าไตรปิฎกถูกต้อง 100% ทุกเล่ม พูดไม่ได้ มันเป็นอาการมันเป็นอะไรมันเป็นเหตุปัจจัยถ้ายึดแบบนี้มึงไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนเพราะอะไรพระองค์ทรงบอกแล้วว่าทุกอย่างมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมมึงจะมายึดมั่นถือว่าตำราทุกเล่มถูกไม่ได้ แสดงว่าไม่ยึดตามหลักคำสอนพระเจ้าแล้วพระองค์ทรงบอกชัดเจนเลยอย่าเชื่อ อย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านได้ยินได้ฟังได้อ่านได้ศึกษาจากไหนมาก็ตามเอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าเข้ากันได้อย่างดีแสดงว่าจำมาถูกถ้าขัดแย้งก็เป็นโดยประการอื่นแสดงว่าจำมาผิดละทิ้ง ดังนั้นถ้าแม้แต่ในพระไตรปิฎกมีความขัดแย้งกันเข้ากันไม่ได้กูก็ไม่ฟัง แต่เราจะฟังเฉพาะอันที่มันเข้ากันได้เราต้องโยนิโสพิจารณาใคร่ครวญอย่างอาจารย์อ่านพระสูตรหนึ่งอย่างเงี้ย พระ กระดูกพระพุทธเจ้าเวลาเผาเนี่ยจะไม่มีขี้เถ้า ไม่มีขี้เถ้านะ จะไม่มีขี้เถ้าเกิดขึ้น ปรากฏเวลาเผาไปกลับมีเวลาไปเอากระดูกใส่เจดีย์ไปไปมาบอกว่ากระดูกหมดแล้วเหลือแต่สรีรังคารพระสรีรังคารขี้เถ้าอ่ะอ้าวเมื่อกี้บอกว่าไม่มีขี้เถ้าอันนี้กระดูกหมดเอาขี้เถ้าไปได้อ้าวตอนนี้มีขี้เถ้าแล้ว พระสูตรห่างกันนิดเดียวอ่ะ มันมีความหลายอย่างที่มันมีความกำกวมขัดแย้งมีความเข้ากันไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง แม้แต่พระเถระผู้ใหญ่จะเอ่ยปากกับเราว่ากับผมเนี่ยจำมาต่อหน้าพระพักตร์พระผู้มีพระเจ้าเลยพระองค์พูดแบบนี้พระองค์ตรัสแบบนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ เพราะอะไรไม่รู้ว่าเขาจำมาถูกหรือเปล่า ให้เอาอะไรรับไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งรับไว้ เอาไปตรวจสอบถ้าตรวจสอบแล้วเข้ากันได้ทำแล้วกุศลเจริญอกุศลดับใช้ได้จำไว้ แต่ถ้าไปตรวจสอบแล้วเข้ากันไม่ได้ขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นตรวจสอบทุกอย่างแล้วขัดแย้งกันกุศลทำแล้วกุศลดับอกุศลเจริญแทนให้ละทิ้งคำนั้นเลยอย่าไปจดไปจำอย่างที่พูดกันอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ได้เห็นด้วยกับทุกคนเรามีความคิดเป็นของตัวเราเอง เราไม่จำเป็นต้องตามใครเราตามคนคนเดียวคือพระพุทธเจ้า แล้วเราตามกระแสอินทรีย์บารมีของตนเราตามครูบาอาจารย์ที่เรามั่นใจว่าเขาสามารถสั่งสอนธรรมะที่ถูกต้องได้ เอาเถอะจะรู้มากรู้น้อยไม่ใช่ประเด็นแต่สิ่งที่รู้นั้นถูกต้องไหม หลักการปฏิบัติหลักเกณฑ์การปฏิบัติเราปฏิบัติได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าถ้าเราปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจบ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดในพระไตรปิฎก ถ้าจำเป็นต้องรู้ทั้งหมดพระสารีบุตรจะบรรลุธรรมไม่ได้เลย พระสารีบุตรรู้แค่คำประโยคเดียวบรรลุได้ไม่ต้องไปนั่งเรียนอภิธรรม พระโมคคัลลานะรู้ธรรมเพียงบทเดียวบรรลุธรรมได้ไม่ต้องไปนั่งเรียนอภิธรรม ไม่ต้องไปนั่งเรียนพระไตรปิฎก แต่เราต้องมานั่งยึดมั่นถือมั่นว่ามึงต้องเรียนพระไตรปิฎกให้จบมึงต้องเรียนพระอภิธรรมมึงไม่เรียนอภิธรรมมึงบรรลุธรรมไม่ได้กูไม่เชื่อ ใครจะพูดอย่างนั้นแต่กูไม่เชื่อก็พระสารีบุตรเป็นตัวอย่างอยู่พระโมคคัลลานะเป็นตัวอย่างอยู่ ไม่เห็นต้องเรียนทั้งหมดองคุลิมานวิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตัดคำเดียวบรรลุได้เลย เห็นไหมล่ะไม่เห็นต้องไปนั่งเรียนอภิธรรมอะไรเลยสุดท้ายแล้วอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วกุศลเจริญเรียนรู้ธรรมเพียงบทเดียวจะเป็นความสุขของเธอไปตลอดกาลยาวนานแต่การรู้ธรรมเพียงบทเดียวมันจะเป็นเหตุให้เราขยายธรรมบทอื่นๆต่อไป ทำให้เราตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนแล้วนำบทธรรมนั้นมาปฏิบัติตามในปัจจุบันขณะนี้ได้ เนี่ยต้องช่วยกันขวนขวายในการบอกในการสอนในการขับเคลื่อนเพราะสุดท้ายแล้วอะไรที่เป็นการรักษาพระศาสนาดีที่สุดรู้ไหมคืออะไร เราเองศึกษาพระธรรมแล้วเราเองนำพระธรรมคำสั่งสอนมาปฏิบัติแล้วเมื่อปฏิบัติได้แล้วได้ผลกับตนเองนั่นแหละเป็นวิธีการรักษาศาสนาที่รักษาศาสนาดีที่สุดคือรักษาที่ตัวเราเอง ถ้าเรารักษาศาสนาที่ตัวเราเองได้เราจะมีความสุขเป็นความสงบสุขในการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไร ศาสนาจะเสื่อมจะเจริญอยู่ที่ใคร ตัวเราดังนั้นจะรักษาศาสนาต้องรักษาที่ใคร
ตัวเรา
รักษาที่ตัวเราเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการรักษาพระธรรมพระวินัยนี้ไม่ใช่ไปทนไม่ใช่ไป เพ่งพิสูจน์ชาวบ้านแต่เราเพ่งพิสูจน์ตัวเราเองต่างหาก ศาสนาจะเจริญจะเสื่อมมันอยู่ที่เราถ้าเรามีคุณธรรมจริยธรรมมากศาสนาจะเจริญมากดูอาจารย์ อาจารย์มีศาสนาในใจของตัวเองและอาจารย์เอาหลักศาสนานี้ไปสอนแก่คนมากมาย คนเข้าใจศาสนามากมายจากอาจารย์เพียงคนเดียวเห็นไหมมันไม่หมายความว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีศาสนาที่ตัวเองแล้วมันจบไม่ใช่เมื่อเรามีศาสนาเราจะไปกระจายศาสนานี้ออกเพราะเป็นของดี เป็นของที่เป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะในเรื่องสุญญตาเหมาะแก่การบอกสอนแก่คนทั้งหลายในโลกนี้ให้พ้นจากความทุกข์ทั้งหลายเราเห็นว่าธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะอันเป็น ของชโลมจิตใจเป็นของเยียวยาจิตใจเป็นของที่เป็นธรรมที่ ปิดไว้แล้วทำให้ถูกเปิดออกคว่ำไว้แล้วทำให้หงายออกเป็นของที่กระทำให้แจ้งอุปมาเปรียบเหมือนแสงตะวันที่ขึ้นสู่ท้องนภาไล่เอาความมืดมิดออกจากสังสารวัฏนี้ไล่เอาความมืดมิดออกจากความมืดบอดในใจของเราไล่เอาความมืดมิดเนี่ยออกทั้งหมดเหลือแต่แสงสว่างแห่งธรรมของพระพุทธเจ้า ถ้าเราทำแบบนี้เราเห็นคุณูปการของธรรมนี้เราเห็นพุทธคุณของพระพุทธเจ้าในคุณของศาสนานี้เราจะตั้งใจขวนขวายในการช่วยกันในการบอกสอนหลักธรรมพระพุทธเจ้าโดยการลงมือกระทำที่ตัวเราเป็นเหตุ เมื่อเราลงมือกระทำได้คนอื่นจะเห็นว่าเราทำได้เขาก็จะอยากถามว่าเราปฏิบัติธรรมอะไรทำไมเราถึงทำตามธรรมเหล่านี้แล้วทำให้เรามีความสุขในปัจจุบันได้ เฮ้ยทำไมเราถึงประสบความสำเร็จเราก็จะสามารถบอกได้ว่าเราสำเร็จได้เพราะเราปฏิบัติตามหลักคำสอน เฮ้ยทำไมเราถึงเจริญเราก็จะเลยว่าทำไมเราเจริญเจริญได้เพราะอะไรเพราะหลักธรรมคำสอน อย่างอาจารย์ประกาศตนเองเลยว่าอาจารย์มีคุณธรรมจริยธรรมมีคุณสมบัติต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ได้ก็เพราะหลักคำสอนพระพุทธเจ้า อาจารย์มีชีวิตที่ดีแบบนี้ได้ก็เพราะหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอาจารย์เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ก็เพราะหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เห็นไหมมันเป็นเพราะหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงทำให้เรามีวันนี้ได้ในปัจจุบันขณะนั่งทางนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่พวกเราทุกคนก็คือเราต้องศึกษาเล่าเรียนหลักคำสอนนำมาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองตำหนิติเตือนใครได้ก็ตำหนิตำหนิติเตือนใครไม่ได้ตำหนิติเตือนตัวเองแต่สิ่งสำคัญก่อนตำหนิตัวเองกลับมาตำหนิตัวเองก่อน ว่าตัวเองทำดีแล้วหรือยังตัวเองทำถูกแล้วหรือยังตัวเองใช้ได้หรือยังก่อนที่เราจะไปจัดแจงจัดการใครเราต้องกลับมาดูตัวเราเองก่อนว่าเราใช้ได้แล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนที่ดีที่สุดคือเริ่มต้นที่เรา เมื่อเริ่มต้นที่เราดีแล้วเราค่อยๆบอกใครคนรอบตัวเรานั่นแหละ แล้วเดี๋ยวคนรอบตัวเราได้เข้าใจแบบเราเขาก็จะขวนขวายในการไปทำประโยชน์แบบนี้สืบต่อไปมันก็จะไปต่อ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 ธรรมะพุทธเจ้าก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง ในปัจจุบันขณะแต่ทุกวันนี้มันมัวแต่มานั่งเถียงกันมานั่งด่ากันมึงสอนผิดมึงสอนไม่ถูกมึงหยาบคายมึงด่าทอ มัวแต่มานั่งด่าชาวบ้านไอ้ลัทธิกระโถนไอ้ลูกศิษย์กระโถนไอ้แก๊งกระโถนไอ้แก๊งด้อมทุย สุดท้ายแล้วมานั่งบัวแต่มานั่งด่าชาวบ้านตัวมึงเองไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองศาสนาจะเจริญในตัวมึงนี่กูบอกได้ไงว่ารู้แค่ไหนแต่มึงละไม่ได้ก็มีประโยชน์มึงก็ตายฟรีไปในภพนี้ก็ไม่ต่างจากอีผู้ที่ปาราชิกออกมารู้เต็มหัวแต่สุดท้ายเอาตัวไม่รอด สุดท้ายมันเป็นแบบนั้นเลยอีผู้ที่ออกมาด่าทุกคนไม่ต่างจากอีพวกปาราชิกพวกนี้เลยพอกันเพราะอะไรสุดท้ายมึงก็ทำชั่ว สุดท้ายมึงก็ทำเลวสุดท้ายมึงก็ด่าทอต่อว่าชาวบ้านมึงด่าว่าชาวบ้านด่าคนอื่นมึงก็ด่าคนอื่นตัวมึงเองก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่จะคิดให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงเพื่อมึง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วศาสนาจะเติบโตศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองเราต้องกลับมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองก่อน เนี่ยเลยวิธีการทำให้ศาสนาเจริญ แล้วเราต้องช่วยกันด้วยกันในการถีบไอ้สิ่งที่มันเป็นความชั่วความเลวออกจากตัวเราความชั่วความเลวต้องถีบออกจากสังคมของเรา โดยเฉพาะหมู่คณะสงฆ์เราเป็นพุทธบริษัทเรามีสิทธิ์ในการปกป้องศาสนา สมเด็จประยุทธ์โตท่านพูดเลยว่าเมื่อในคราวใดก็ตามที่ฆราวาสญาติโยมเพียบพร้ำ ไอ้เมื่อเวลาใดก็ตามพระภิกษุสงฆ์เพียบพร้ำในเวลานั้นพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาต้องลุกขึ้นมาเชิดชูพระสงฆ์ที่ดีๆให้กลับมาเป็นปกติได้ต้องช่วยกันปกปักรักษาคุ้มครองพระศาสนา พระพุทธเจ้าสรรเสริญต่อบุคคลที่สรรเสริญด้วยและตำหนิด้วยตามกาลและพระองค์ทรงสรรเสริญ ต่อบุคคลที่ทำสองอย่างนี้คู่กันไป ดังนั้น เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราอย่าติอย่างเดียวเราต้องสรรเสริญด้วย อาจารย์จึงติพระทำชั่วแต่สรรเสริญต่อพระทำดี และเราอย่าสรรเสริญอย่างเดียวต้องตำหนิด้วย อาจารย์จึงสรรเสริญต่อพระทำดีแล้วตำหนิพระทำชั่ว เพราะทำตามคำสอนของพระศาสดาธรรมะนี้ติได้ทั้งหมด ไม่เลือกชนชั้นวรรณะติได้เลยไม่ต้องละอายต่อการติต่อความชั่วความบาปเราต้องมั่นคงต้องยืนหยัดต้องแก้วกล้าอาถรรพ์ต้องอาถรรพ์ชันชัยเพราะเราไม่ติกันนี่ไงจึงมีสันดานสีกาชั่วๆแบบนี้ที่ไปนั่งสำลอกเลี่ยไรพระ ในการที่จะไปกระชากพระเหลืองพระออกมาไปอยากได้พระทำผัวนะ ก็นี่ไงเพราะเราไม่ตำหนิอีคนสันดานแบบนี้มันเลยมีคนสันดานแบบนี้ไปนั่งตามจองล้างจองผ่านพระไปนั่งเก็บพระเนี่ยไป20รูป30รูปแล้วเนี่ยไปกี่วัดก็ไปแล้วเนี่ย แล้วก็เพราะเราไม่ติพระแบบนี้ไงปล่อยให้พระละเลงมีอำนาจราชศักดิ์อยู่เหนือฆราวาสญาติโยมด้วยซ้ำทำตัวเหนือ ทำตัวเหนือตลอดเวลาทำตัวชูคอตลอดเวลา สุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เราลืมไปว่าเราต้องตำหนิช่วยกันตำหนิตักเตือนเมื่อพระโดนตำหนิตักเตือนพระจะกล้าไหมไม่กล้าเพราะอะไรฆราวาสจ้องอยู่ตลอดเวลาเขาจึงต้องทำตัวให้ดี เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในลาภสักการะนี้ได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราติเราสามารถติได้ไม่ต้องเกรงใจต่อธรรมแต่เราติพระเราต้องติด้วยอะไรความสำรวม แต่ถ้าเราเห็นว่าคนเนี้ยพระรูปเนี้ยไม่เกี่ยวข้องกับเราเราไม่จำเป็นก็ได้ แต่ถ้าเราเห็นว่าเป็นพระใกล้บ้านเรารู้จักติได้ติหรือถ้าไม่ได้เดินไปบอกเจ้าอาวาส ดิฉันกับผมเนี่ยเห็นพระรูปนี้ในวัดท่านมีพฤติกรรมแปลกๆลองช่วยสังเกตสังการตรวจสอบตรวจตาหน่อยได้ไหมแจ้งกับผู้ที่เกี่ยวข้องให้เขาช่วยดำเนินการให้เขาตรวจการจัดการเพราะเราไม่เกี่ยวข้องเราก็แจ้งส่วนที่เกี่ยวข้องนี่ก็เป็นการช่วยการสอดส่องพระศาสนาดูแลพระศาสนาปกป้องพระภิกษุสงฆ์ เพราะการช่วยกันในการกระชากพระชั่วๆออกมามันเป็นวิธีการที่เราสามารถตั้งเจตนาว่าเราต้องการรักษาพระดี เราไม่ต้องการให้ลาภสักการะเหล่านี้ไปอยู่กับพระชั่วแต่เราต้องการให้อยู่กับพระดีๆนี่เป็นหลักเกณฑ์หลักการสำคัญของการรักษาบำรุงพระศาสนาให้เกิดขึ้นให้ตั้งมั่นคงอยู่ได้ในปัจจุบัน นี่แหละเป็นวิธีการรักษาพิทักษ์รักษาพระศาสนาที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นพวกเราต้องขวนขวายช่วยกันพระดีวิ่งเข้าไปเยอะๆไปกองกันเยอะๆวัดดีๆวิ่งเข้าไป ไปช่วยกันพูดไปช่วยกันบอกไปช่วยกันแนะนำว่าโอ้โหวัดนี้ดีขนาดไหนพระรูปนี้ดีขนาดไหนช่วยกันพูดช่วยกันกล่าวแต่พระไม่ดีเราก็ต้องช่วยกันตำหนิติติงเพื่อให้พระรูปนั้นสึกออกไปแลกออกไปลาออกไปอย่ามาจมอยู่เป็นมูดเป็นคูดอยู่ในศาสนา ก็เพราะไม่ติกันไงเวลาโยมใส่ซองพระร้อยเดียวก็เลยไปนั่งด่ากูสวดแทบตายคอแทบแตกได้ยังได้เงินใส่ซองร้อยเดียว ก็นี่ไงเพราะฆราวาสไม่ติปล่อยปละละเลย พอเวลานั้นก็มีระดับพระผู้ใหญ่ปฏิเสธนักข่าวแบบไม่เป็นไปแบบไม่เหมาะสมกับสมณะสารูปไม่ควบคุมอารมณ์จิตใจของตนเอง ก็นี่ไง แล้วเราก็ปล่อยปละละ
ใช่แล้วก็เป็นแบบ
ถ่ายได้เลยจ้ะเดี๋ยวยืนถ่ายซ้อนให้ได้เลย
อุ้ยเก๋เว้ยอันนี้ไว้พกได้เว้ย
ยืนถ่ายซ้อนให้ได้เลย
นี้ก็มีอาจารย์
แบบนี้ดีแบบนี้ดี
มันมีขาย
อันนี้มันจะแข็งแรงใช่ใช่ในเซเว่นมันจะแข็งแรงอาจารย์ใช้แบบนี้
พี่เจ้าของแบรนด์เขาฝากมาให้อาจารย์เนี่ยเจ้าของแบรนด์
เอ้าเหรอ อ๋อเจ้าของแบรนด์เหรอ
ใช่
Plus V
ใช่ค่ะนี่เจ้าของชื่อนี้เลยแหละ
ยี่ห้อ Plus V รักแร้ไม่ดำไม่เกิดคราบติดเสื้อ
เขาฝากมาให้อาจารย์ใช้
โอ้ขอบคุณมากเลยนะอนุโมทนาด้วยเดี๋ยวอาจารย์อันนี้เอาไว้พกติดตัวเลย
จ้ะ ให้อาจารย์
เป็นน้ำดีเพราะเวลาบางทีเหงื่อมันออกเยอะอ่ะ
พี่เขาฝากมาเขาดูอาจารย์อยู่แต่เขายังไม่มีโอกาส
โอ้ขอบคุณมากเลยอนุโมทนาด้วย
ถ่ายรูปจ้ะ ถ่ายรูปมานั่งคนละข้างไหม นั่งคนละข้าง
มาให้ของก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปทีเดียวมา
อ๋อเดี๋ยวให้ของก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้โห มาสายอะเนี่ย กูแดกไม่ทันเลยเนี่ยโอ้ไม่งั้นจะกินแต่เช้าถ่ายรูปก่อนเอาหม้อ
โอเคไหม
โอ้โหกินได้มากนี่ต้องกินเลยปะเนี่ย ขอบคุณมากนะขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาด้วยจ้ะ นี่ถ่ายรูปหรือเปล่า
รูปไหนกล้องไหนจ๊ะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่อันนี้ถ่ายของก่อน
โอเคไหม
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้ะ
มีใครจะให้ของอาจารย์อีกไหมครับ
มีใครให้
มาจ้ะต่อแถว
ถ่ายรูป
เอามาถ่ายรูปเอาเก้าอี้มา
เข้าแถว
อันนี้กล้องใครเอ่ย นี่กล้องใครกล้องใครอ่ะ
ถ้าถ่ายเดี่ยวก็นั่งเดี่ยวได้เลยนะเดี๋ยวส่งกล้องให้น้องเขา
เอาเลยค่ะ
ไปรับกล้องคนหนึ่งจ้ะแอดมินรับกล้องคนหนึ่ง
เรียบร้อยค่ะ
อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุขอบคุณมากนะอนุโมทนาด้วย
มากล้องด้านนี้เลยจ้ะมากล้องด้านนี้แล้วออกด้านนี้เลยจ้ะ
มาเลยค่ะเชิญค่ะ
มากล้องด้านนี้ออกด้านนี้เลยจ้ะ
ค่ะ
เดินไปได้เลยนะเดินไปได้เลยไม่เป็นไรบังกล้องนิดหน่อยไม่เป็นไร
เรียบร้อยค่ะ
อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
ออกด้านนี้เลยจ้ะออกไปด้านนู้นเลยออกไปด้านนู้นเลยเข้าด้านนี้เลยจ้ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ได้นั่งได้เข้ามาใกล้ๆ
ยืน ยืนให้พี่ยืน หมีมานี่เลยลูกมา
มียังเพิ่งลุก โอเคค่ะ
อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุขอบคุณมากจ้าอนุโมทนาจ้า
ออกด้านนี้เลยจ้ะออกไปด้านนี้เลยออกไปด้านนี้เลยเนาะจะได้ไม่ชนกัน
ค่ะ ค่ะ
มาเลยจ้ะพี่มา
ก่อนแม่แป๊บนึง
เดินหน้ามาหน่อยมันจะได้เท่ากับทางนี้ โอเค
หมีมานี่ลูกมา
เห็นหางอีหมีไม่เป็นไรเนาะ
กดหลายๆลูกโอเค
โอเคกดแล้ว
อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
ออกด้านนี้เลยจ้ะออกไปด้านนี้เลยเชิญจ้ะ
เชิญค่ะแม่ อ่ะไป ถ่ายไหม ไม่ถ่าย
เอาเก้าอี้นี้ออกไปแล้วก็ได้
ถ่ายกัน เอาหมีถอยลูก ไป
มา
ถ่ายไป
มาลงมา
แม่นั่งอยู่แล้วแม่นั่งอยู่แล้ว
ใช่นั่งอยู่เลยมานะ
อย่าไปนั่งนะเดี๋ยวเขางับเอา ไม่ได้เลยหมี ไม่ได้ไม่รู้จักเขาไม่รู้จัก มันแล้วแต่อารมณ์
มานั่งด้วยกันไหมมาทั้งครอบครัวเลยไหมเขาถ่ายให้
ไป
มาจ้ะ
ไปนั่ง
ตัวเล็กไปนั่งนู่นไปลูกมานั่งตรงนี้ลูก โอเคนั่งขัดสมาธิก็ได้ลูกโอเคสวย มาเลยจ้ะ
เอาไปไปนั่ง
มานั่งตรงนี้ได้เลยจ้ะพี่ใหญ่นั่งตรงนี้เลยจ้ะ
นี่นั่งคนนี้คนหนึ่ง
นั่งตรงนี้ก่อนเลย
ไม่เข้ามาแหละ หมีเถอะไปลูก หมีถอยก่อน
เอ๊ะ
หมี
หนีมา เร็ว หนี
ถ่ายรูปเลยนะ
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุอนุโมทนาจ้าสาธุ
อันนี้น้อง เขาอยู่ตอนแรกอยู่ศาสนาคริสต์ค่ะ
อ๋อ ที่คริสเตียนหรืออะไรหรือว่าตั้งแต่เกิด อ๋ออยู่ตั้งแต่เกิดเลยเป็นมาตั้งแต่เกิด อนุโมทนา
เขาอยู่เป็นอา